คุณผู้ชมมาติดตามการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะคุณผู้ชมคะที่มีตัวเลขเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นผู้ติดเชื้อผู้ที่เสียชีวิตรวมถึงผู้ที่ได้รับการรักษาอาการดีขึ้นจนสามารถกลับบ้านได้แล้วเนี่ยถ้าเกิดไปดูสถานการณ์ที่ประเทศจีนดูแล้วตอนนี้ผู้ติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้นก็ส่งผลทำให้ทางอู่ฮั่นจำเป็นต้องสร้างโรงพยาบาลชั่วคราวขึ้นมาใหม่อีก
ค่ะ
สิบเก้า แห่งนะคะคาดว่าน่าจะสามารถเปิดให้บริการได้ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ก็สามารถรับผู้ป่วยในการรักษาได้อีกประมาณ สามหมื่น เตียงด้วยกัน แต่ถ้าเกิดมาดูภาพรวมประเทศต่างๆเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยอิหร่านเวลานี้ค่ะคุณผู้ชมคะมีการรายงานผู้เสียชีวิตมีเพิ่ม
ค่ะ
สอง รายทำให้ตอนนี้ตัวเลขผู้เสียชีวิตในอิหร่านเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่ รายแล้วก็ถือว่าเป็นประเทศที่พบผู้เสียชีวิตจากไวรัสโควิด สิบเก้า มากที่สุดนอกจากจีนนะคะอิตาลีก็มีการรายงานล่าสุดวันนี้ว่าเขาพบผู้เสียชีวิตรายแรกจากโควิด สิบเก้า ก็ถือเป็นผู้เสียชีวิตรายแรกในยุโรปก็เป็นชายชราอายุ เจ็ดสิบแปด ปีซึ่งอยู่ในภูมิภาคเวเนโตทางตอนเหนือของอิตาลีเขาเสียชีวิตเมื่อวานหลังจากที่รับการรักษาตัวในโรงพยาบาลมา สิบ วันจำนวนผู้ติดเชื้อในอิตาลีเวลานี้พุ่งขึ้นกว่า สาม เท่าในวันเดียวหลังพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สิบหก คนในวันเดียวในภูมิภาคลอมบาร์ดีค่ะก็ถือเป็นครั้งแรกที่พบการติดต่อจากคนสู่คนส่งผลทำให้ยอดรวมผู้ติดเชื้อสะสมในอิตาลีเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบสอง คนรัฐบาลอิตาลีต้องมีการสั่งปิดตาย สิบ เมืองในพื้นที่ระบาดห้ามประชาชนกว่า ห้าหมื่น คนออกจากบ้านพร้อมกับสั่งปิดโรงเรียนภัตตาคารและธุรกิจในพื้นที่ด้วยนอกจากนี้ก็ยังสั่งห้ามการจัดกิจกรรมสาธารณะทุกประเภททั้งงานคาร์นิวัลพิธีมิซาในโบสถ์และการแข่งขันกีฬานานหนึ่งสัปดาห์ค่ะส่วนที่เกาหลีใต้รายงานล่าสุดในวันนี้พบผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนเป็นทั้งหมดสองคนพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นรวดเดียวหนึ่งร้อยสี่สิบสองคนก็เลยทำให้ยอดรวมผู้ติดเชื้อสะสมในเกาหลีใต้เพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยสี่สิบหก คนโดยเมื่อวานเกาหลีใต้เพิ่งจะประกาศให้เมืองแทกูทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศและเมืองชองโดที่อยู่ติดกันเป็นเขตดูแลพิเศษค่ะคุณผู้ชมคะส่วนบรรดา ผู้ที่ โดยสารบนเรือสำราญ Diamond Princess ในญี่ปุ่นที่เพิ่งได้รับการอพยพกลับสหรัฐและตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากที่กลับถึงสหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ยก็กำลังอยู่ระหว่างการดูแลรักษานะคะในญี่ปุ่นเองก็พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนรวมเป็นหนึ่งร้อยสิบคนสิงคโปร์พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนรวมผู้ติดเชื้อสะสมแปดสิบหกคนค่ะ
สำหรับสถานการณ์ของจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในบ้านเรา ย้ำกันก่อนนะคะว่าตอนนี้จำนวนผู้ป่วยสะสมยังคงที่อยู่ที่ สามสิบห้า รายนะคะ การแถลงของทางกระทรวงสาธารณสุขวันนี้มีข่าวดีค่ะ เพราะว่าคนไทยที่เขาเดินทางกลับมาจากอู่ฮั่นก่อนหน้านี้ ที่ไม่ได้กลับบ้านพร้อมๆกับคนอื่นๆอีก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพราะว่าตัวเองเนี่ยมีอาการที่ต้องได้รับการตรวจสอบจากคุณหมอ ล่าสุดวันนี้มีข่าวดีนะคะ เพราะว่าหายจากอาการป่วยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณหมอให้กลับบ้านได้แล้วนะคะ ขณะเดียวกันตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขค่ะได้สั่งเพิ่มมาตรการคัดกรองบุคคลที่เดินทางกลับจากประเทศที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสเป็นบริเวณกว้างนะคะ ก็มีหลากหลายประเทศด้วยกันค่ะ อย่างเช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็สิงคโปร์ค่ะ สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยในช่วงเวลานี้นะคะ อย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปว่าล่าสุดนั้นยังมียอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สามสิบห้า คนค่ะ
นะครับ
วันนี้มีข่าวดีเพราะว่ามีผู้ป่วยกลับบ้านได้เพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ
ก็อยากจะชี้แจงถึงความมั่นใจในสาธารณสุขไทยนะครับว่า
ก็เป็นไกด์ที่เขาเดินทางกลับมาจากเมืองอู่ฮั่นพร้อมกับคนไทย
หลังจากเกิดเหตุการณ์
หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด
การรายงาน
คนก่อนหน้านี้ค่ะ ทำให้ตอนนี้ยอดผู้ป่วยที่กลับบ้านได้แล้ว รวมอยู่ที่ ยี่สิบ คนนะคะ ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สิบห้า คน และมีผู้เข้าเกณฑ์การสอบสวนโรค หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง คนค่ะ
ก็อัปเดตนะครับกลับบ้านได้อีกหนึ่งรายซึ่งเป็นรายที่พวกท่านก็คุ้นเคยดีนะครับอยู่ที่สัตหีบเป็นไกด์นะครับน้องเขาก็แข็งแรงดีแล้วก็ตรวจผลเป็นลบหลังจากยี่สิบสี่เอ๊ะหลังจากสี่สิบแปดชั่วโมงจากครั้งก่อนนะครับก็ยังเป็นลบอยู่นะครับก็ถือว่าหายดีแล้วก็กลับบ้านได้นะครับรวมเป็นกลับบ้านยี่สิบราย รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสิบห้ารายสะสมเท่ากับสามสิบห้ารายยังคงเดิมนะครับ แล้วก็มี ระบบที่ต้องบอกว่ามีเข้าเกณฑ์ต้องระมัดระวังเฝ้าระวังหรือ พี ยู ไอ อยู่ต้องรายงานตัวเลขตัวนี้อยู่บ่อยๆซ้ายบนข้างบนนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง ราย ต้องรายงานตัวนี้เพราะว่ามันมีความสำคัญครับถ้าระบบของเราหย่อนลงไปตัวเลขมันน้อยลงไปเนี่ยก็แสดงว่าระบบของเรายังไม่เข้มแข็งเพียงพอเป็นหน้าที่ของทางทีมแพทย์นะครับอย่างอาจารย์แก้วเนี่ยท่านรองอธิบดีแก้วก็จะต้องไปปรับระดับให้เพิ่มขึ้นเพื่อดึงให้คนที่มีเกณฑ์เนี่ยเข้ามาหาเราให้มากขึ้นนะครับก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง รายก็เป็นภาระหน้าที่ของพวกเราที่ดูแลตรงนี้อยู่เข้าอยู่รับการรักษาในโรงพยาบาลนะครับเดินเข้ามาด้วยตัวเองนี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง รายแล้วคัดกรองได้จากสนามบินอีกหกสิบราย ตัวเลขตัวนี้ก็ต้องเน้นย้ำบ่อยๆอีกเหมือนกันก็เป็นภาระงานนะครับ และตอนนี้การดูแลรักษาสองร้อยสี่สิบหกรายอยู่ในโรงพยาบาลกลับบ้านแล้ว หนึ่งพันหก รายนะครับ
ทางกระทรวงสาธารณสุขยังได้เพิ่มมาตรการคัดกรองบุคคลที่เดินทางมาจากประเทศที่มีการแพร่ระบาดอย่างกว้างขวางด้วยนะคะ ทั้งญี่ปุ่น เกาหลีใต้ สิงคโปร์ ตอนนี้ก็คัดกรองกันอย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง และเพิ่มประเทศที่เฝ้าระวังมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ พร้อมกับเตือนคนที่จะเดินทางไปยังประเทศที่มีการติดเชื้ออย่างกว้างขวางว่าถ้าหากว่ายังไม่มีความจำเป็นจะต้องเดินทาง ก็ควรจะหลีกเลี่ยงเอาไว้ก่อนค่ะ
จับตามองนะครับประเทศที่เริ่มมีการแพร่ระบาดในประเทศแล้วก็เริ่มมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นค่อนข้างเร็วอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็เราก็เพิ่มมาตรการในการเฝ้าระวัง นะครับประเทศเหล่านี้คนที่เดินทางมาจากประเทศเหล่านี้อย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของมาตรการที่เราดำเนินการนะครับเราดำเนินการการคัดกรองผู้เดินทางจากประเทศอย่างเข้มข้นต่อเนื่อง แล้วนับวันก็จะเพิ่มจำนวนประเทศที่จะต้องเฝ้าระวังเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าเรามีความเสี่ยงที่เราจะเจอหรือว่าเรามีโอกาสที่จะเจอ ผู้ป่วยที่เดินทางมาจากประเทศพวกนี้เพิ่มขึ้นใช่ไหมคำตอบคือใช่นะครับแล้วเราก็กำลังเฝ้าระวังอย่างเข้มข้นต่อไป นะครับคราวนี้คำถามที่สำคัญที่เรามักจะได้รับก็คือ แล้วการเดินทางไปประเทศพวกนี้ ไปประเทศประเทศเหล่านี้นะครับผู้เดินทางมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อกลับมาหรือเปล่า นะครับ ก็ตรงไปตรงมานะครับเวลาที่เขามีการแพร่ระบาดในประเทศถ้าเราเดินทางไปในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดนะครับก็จะมีความเสี่ยงที่จะติดโรคกลับมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับผู้เดินทางที่จะเดินทางไปยังประเทศที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับคำแนะนำสำหรับผู้เดินทางก็คือ นะครับให้ตรวจสอบก่อนนะครับตั้งแต่ก่อนเดินทางนะครับว่า แผนของเราเนี่ยจะเดินทางไปประเทศไหนเมืองไหนแล้วเมืองนั้นเนี่ยนะครับในประเทศของเขาได้มีการรายงานจำนวนผู้ป่วยมากน้อยแค่ไหน ยิ่งท่านเดินทางไปยังประเทศหรือว่าเมืองที่มีการแพร่ระบาด นะครับโอกาสหรือความเสี่ยงของท่านที่จะติดเชื้อก็จะเพิ่มตามไปด้วยนะครับ หากท่านสามารถหลีกเลี่ยงการเดินทางหรือเลื่อนการเดินทางที่ไม่จำเป็น นะครับกระทรวงแนะนำกระทรวงสาธารณสุขแนะนำให้ท่านเลื่อนการเดินทาง นะครับแต่ถ้าการเดินทางเป็นการเดินทางที่จำเป็นต้องไปนะครับตอนนี้เรายังไม่ถึงขั้นห้ามการเดินทางนะครับท่านยังสามารถเดินทางไปได้ นะครับ ท่านควรจะปฏิบัติตัวนะครับในการป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อให้เหมาะสม นะครับ ไม่ไปในที่ที่สถานที่แออัดไม่ไปในสถานที่ที่มีผู้คนไม่สบายนะครับไข้ไอนะครับพยายามหลีกเลี่ยง นะครับ
คือเราเห็นแต่ละประเทศนะคะพยายามที่จะหาวิธีการในการป้องกันการแพร่ระบาดแล้วในขณะเดียวกันตัวเลขของจีนที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยทำให้นักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ของเขาต้องพยายามค้นคว้าหาวิธีการอะไรก็ได้เพื่อที่จะทำให้การตรวจคัดกรองโรคเป็นไปอย่างรวดเร็วสะดวกและง่ายที่สุดนะคะตอนนี้มีข่าวดีออกมาว่าเขาสามารถคิดค้นชุดตรวจได้ด้วยตนเองที่บ้านโดยใช้ระยะเวลาในการตรวจหนึ่งนาที
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รู้ผลแล้ว
เร็วมาก
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าณเวลานี้เนี่ยยังคงอยู่ในขั้นตอนของการทดลองยังคงอยู่ในขั้นตอนของการวิจัยนะคะถ้าเกิดว่าเสถียรแล้วจากนี้ต่อไปก็จะผลิตแล้วก็จำหน่ายให้พี่น้องประชาชนสามารถหาซื้อใช้เองได้อย่างที่เรียนให้ทราบละตอนนี้เนี่ยต้องพยายามจะปรับหาวิธีการต้องใช้ให้ง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ใครๆก็ใช้ได้นะคะคุณผู้ชมคะโดยคณะนินักวิทยาศาสตร์ประจำโรงพยาบาลจงซานในเครือมหาวิทยาลัยฟู่ตั้นในนครเซี่ยงไฮ้ของจีนค่ะเขาพัฒนาชุดตรวจสอบที่จะช่วยยืนยันการติดเชื้อไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ด้วยเวลาเฉลี่ย สิบ นาทีแล้วก็รู้ผลเร็วที่สุดภายในเวลา หนึ่ง นาทีค่ะสำหรับเจ้าชุดตรวจสอบกรดนิวคลีอิกเพื่อยืนยันการติดเชื้อไวรัสโควิดโควิด สิบเก้า ได้รับการรับรองและทดลองใช้งานกับผู้ติดเชื้อในเจียงซูฉงชิ่งและเซี่ยงไฮ้ สามร้อยสิบ ราย โดยใช้เวลาตรวจสอบอย่างที่เรียนให้ทราบน้อยที่สุดเพียงแค่ หนึ่ง นาทีเท่านั้นเอง นักวิจัยบอกว่าชุดตรวจสอบที่พัฒนาขึ้นมาใช้งานและขนส่งง่ายมาก เหมาะกับการตรวจหาไวรัสในโรงพยาบาล ชุมชน สนามบิน สถานีรถไฟ และด่านตรวจคนเข้าเมือง ขณะเดียวกันถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญก็สามารถทำการตรวจสอบเองที่บ้านได้โดยจะมีการทดสอบอย่างละเอียดอีกครั้งก่อนที่จะผลิตและนำไปใช้กันต่อไปค่ะ
ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง สิบหก ค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดการติดตามนะคะ อย่าลืมค่ะ คุณผู้ชมคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย เรายังมีคอนเทนต์ข่าวสารที่น่าสนใจอีกเพียบค่ะ